อยากมีเงินใช้ตลอดชีวิตให้คิดแบบนี้เวลาที่คุณจ่ายเงิน คุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจ่ายเงินนะคะ มักจะรู้สึกว่าตัวเองขาดเงินที่มีเนี่ยมันลดน้อยลง แต่คุณรู้ไหมว่ามีเพียงมหาเศรษฐี 1% ค่ะ ที่เขาคิดแบบนี้เวลาที่เขาจ่ายเงิน นั่นก็คือเขาคิดว่าเขาจ่ายออกไปเพื่อที่จะอุปถัมภ์โลกใบนี้ เขาจ่ายออกไปเพื่อที่จะอุปถัมภ์คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจากเงินที่เขาจ่ายออกไปค่ะ คุณลองนึกภาพดูนะคะว่าจำนวนเงินที่คุณจ่ายออกไปเนี่ยมีใครได้ประโยชน์บ้าง ยกตัวอย่างค่าโทรศัพท์เนี่ยเวลาที่คุณจ่ายออกไป 1 บิลเนี่ยนะคะ คุณไปช่วยให้พนักงานมีเงินเดือนมีงานทำค่ะ เมื่อเขามีเงินเดือนมีงานทำเขาสามารถที่จะดูแลคนที่เขารักได้ คนที่เขารักมีกินมีใช้ลูกเขาได้เรียนหนังสือดีๆ คุณจะต้องมองเห็นปลายทางของจำนวนเงินที่คุณจ่ายออกไปทุกบาททุกสตางค์ค่ะ และให้คุณรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินออกไปเป็นค่าอะไรก็ตาม ให้รู้ไว้เลยว่าคุณจ่ายออกไปเพื่อค้ำจุนโลกใบนี้ และวิธีคิดแบบนี้มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือด้านการเงินค่ะ และในที่สุดนะคะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเหลือเฟือ ก็ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดความเหลือเฟือเช่นเดียวกันกับที่คุณเป็นค่ะ